โอเคครับวันนี้พี่ก็จะมาสอนทำคลิป TikTok ที่แบบว่ากระตุกกำลังเป็นดราม่าว่าพี่ทำไม่เป็นนะครับใช้ลิงก์นะ ก็จะเป็นคลิปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนทำแล้ว มันก็ตัดยากใช้เวลานาน แต่ก็อันนี้พี่จะเปลี่ยนรูปภาพใหม่หมดนะครับเพราะว่า คลิปเก่าพี่ลบไปหมดแล้วพี่จะใช้เป็น ตัวนี้แทนนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ต้องใช้นะ ที่ต้องใช้ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเข้า โอเคมาแล้วนะครับ อย่างก่อนแรกเลยเราก็ต้องเอาคลิปที่เราเล่นมาใส่ ก็นี่นะครับ ทีนี้ก็กดเข้ามาที่ ได้และแปลงนะกด มาด้านล่าง แล้วก็ขยาย ไปมันพอดีกับหน้าจอนะให้มันว่าคิดว่าสวยๆอะ ประมาณนี้นะแล้วก็หาท่อนที่เต้นแล้วก็เปลี่ยน แบบว่าเต้นแล้วก็มันเป็นภาพค้างอะ พี่จะเอาประมาณท่อน นี้ โอเคประมาณท่อนนี้นะตัด ก็ลบอันนี้ออกไปเลยนะ ทีนี้เราก็เอาท่อนนี้มาใส่ ด้านหน้าตอนจบเพลงนะประมาณน่าจะประมาณนี้แหละโอเคเลื่อนมา แล้วก็มาตัดด้านหลังออก ประมาณนี้ โอเคได้แล้วนะจากนั้นก็ เอารูปภาพมาใส่นะ ก็จะเป็นรูปนี้ก่อนนะครับ นี่ทีนี้มันจะเป็นปัญหาว่าแบบ ใส่รูปภาพยังไงนะใส่ให้มันแบบ ตรงกันนะครับเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เลื่อนประมาณมันตรงกลาง โอเค ให้กดเข้าไปที่คลิปวิดีโอนะแล้วก็กด ไอ้รูปบวกอะกระดาษบนเนี่ยแล้วก็กดคัดลอก layer นะ แล้วกดเข้าไปที่รูปภาพนี้ กดเข้าไป ที่รูปบวกเหมือนเดิม แล้วก็วางรูปแบบ นี่ปิดให้หมดเอาไว้แค่ตรงนี้ด้านล่างเดียวเขียวๆเนี่ย ก็กดวางนี่เห็นไหมเท่ากันแล้ว จากนั้นก็ เลื่อนให้เต็ม ประมาณนี้ แล้วก็เอา ตัวนี้มา ที่ตัดมาเรียบร้อยหมดแล้วนะ อันนี้นี่จะใช้แบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เราต้องขยายเองเนาะให้มันเท่ากัน ชึบ โอเคน่าจะแบบ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ แล้วก็ ทำซ้ำนะ เราจะวางแผนเอาไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาตัดทีหลังเนาะ คือรู้สึกว่าจะใส่อะไรไปมั่งนะ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์ ตัวนี้ อันนี้พี่แนะนำให้เป็น ตัวพิมพ์เขียวนะ อย่าไปใส่ตัวดำนะครับ ถ้าใส่ตัวดำแล้วมันจะแบบว่า มันจะใส่เอฟเฟกต์สายรุ้งไม่ได้นะ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์ แล้วก็ เจ้านี้แล้วก็ไอ้เขียวๆเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ ดึงขึ้นไปนะ ประมาณนี้ ต่อไปก็ จะเป็นท่อนประมาณแบบว่าเริ่มต้นใช่ไหมประมาณท่อนนี้โอเค เพิ่มโปรไฟล์เรามา ประมาณนี้ ทำให้หน่อยนะประมาณนี้ ดึงมาไว้ประมาณด้านหลังโอเค อันนี้พี่จะใส่แค่โปรไฟล์ด้านหลังก็พอนะ จะไม่ใส่รูปไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วทำซ้ำ ดึงมาไว้ประมาณ 3 ช่วงก็น่าจะพอแล้วแหละ โอเคประมาณนี้ เน้นย้ำว่าให้มันตรงกับร่องเลยนะประมาณนี้ ให้มันตรงกันนะ โอเค ท่อนเนี่ย โอเคเนี่ย ปรับให้มันตรงกับท่อนแบบ จะประมาณนี้ โอเคเนี่ย รู้สึกท่อนนี้มันจะห่างกันเกินนะ ท่อนนี้แล้วกันโอเคนี่ มันก็จะได้พื้นฐานมาประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟนะคือเอฟเฟกต์พวกนี้ทำเองนะครับ พี่ไม่มีให้โหลดนะ อันนี้คือพี่ทำเองหมด ส่วนตัวนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม กดเข้าไปแล้วก็ อะไรที่เนี่ย การตอนทับแสงเนี่ย ก็ให้สว่างขึ้น ด้านล่างสุด เอาประมาณตรงกลางอะ ประมาณนี้กำลังดีนะครับ โอเค แล้วก็คัดลอก มา
Cheese like I'm that mouse. I don't need a bitch for a rebound.
เอาทำซ้ำนะกดทำซ้ำเลยไม่ต้องคัดลอก พูดไปนะ กดทำซ้ำมาเลยเนาะ นี่ ตัดให้มันจบเท่ากันเนาะ จากนั้นก็ กดเข้ามาเพิ่มเอฟเฟกต์
Take my energy, nah.
ก็จะเป็น
Poppin' blues, I'm lit.
นี่นะ การบิดเบี้ยวการวาร์ปเนี่ย กระจกเงานะครับ
Wanna live.
เข้ามา
1, 2, I'ma count it up.
นี่มันก็จะเป็นแบบว่าคนละฝั่งเนาะก็จะเป็นไฟคนละฝั่งโอเค
Counts luck now, smack that snack, yeah.
ทีนี้ก็ใส่มาให้มันตรงเนาะ ก็ประมาณนี้
Like Cardi, motivated kid like he dodged being
อันนี้คือเน้นย้ำว่าให้มันเท่าๆกันนะก็ให้มันเท่าๆกันนะ คืออย่าให้มันแบบว่า เลยมานิดหน่อยนะเวลามันทำมันจะทำยากนะครับ เนี่ยเช็คให้ดีๆนะ โอเคอย่างนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลย ปิดให้หมดนะพวกนี้ เปิดไว้แค่แรก กดเข้ามานี่ เพิ่มเอฟเฟกต์มาที่ 3D นะครับโอเค ที่ layer นะ ประมาณนี้ ทีนี้ก็ออกมาที่จุดแรก ชึบ กดมุมนะ แล้วก็ mark มุมมันแรกก็จะไปฝั่งไหนก็ ประมาณ15 15นี้แล้วก็15กับ 15ลบอะ15บวกกับ15ลบ ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับให้มันตรงกับช่องเลยนะให้มันตรงกับ แดงๆเนี่ย ทุกอันนะ ทำไปเรื่อยๆโอเคนะครับตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะก็ ประมาณนี้เลย คลิก layer จนมาสุดเนี่ยมันก็จะนานหน่อยนะตรงเนี้ย จากนั้นเราก็จะมาใส่กราฟกันนะ ที่ใส่กราฟก็ประมาณนี้ ดึงประมาณนี้นะ แล้วกดคัดลอก แล้วกด วางทุกโค้งทุกเฟรมนะอย่างเงี้ย นี่นะมันก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นยังไม่เสร็จนะ เรากดมาที่เจ้าตัวนี้เลย ย้ายและแปลงอันแรกนะครับ อันนี้คือต้องละเอียดหน่อยนะ ต้องเอาให้มันเท่ากันนะครับถึงจะสวย กดเข้ามา mark อันแรก mark เมื่อกี้นี่คลิก ไปฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ ย้ายนะครับให้มันตรงเลยนะ ดูด้วย ที่สองย้ายกลับ ฝั่งนี้ คือย้ายสลับซิกแซกกันไป ดูให้มันตรงเส้นเลยนะ มันจะได้สวยๆนะครับ โอเค จากนั้นก็ดึงกลับมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงแบบสุดคลิปเลยนะ โอเคสุดท้ายก็มาจนสุดคลิปละ คือนานมากกลับมาที่กราฟ ปรับเป็นไหมแล้วก็ดึง แล้วก็วางทุกเฟรม นี่มันจะได้ประมาณนี้นะ ต่อไปมันก็จะง่ายแหละถ้าเราทำเสร็จเฟรมนึงเนี่ยคือมันก็จะสี่เหลี่ยมก็จะง่ายละ ต่อไปก็มาดูอันที่สองนะนี่ กดเข้ามาเพิ่มเอฟเฟกต์ จะเพิ่มเป็นเอฟเฟกต์แสงและสีก็จะให้เป็นสีรุ้งเนาะนี่ตัวนี้เลย เห็นไหมมันก็จะเป็นสีลงด้านหลังอะ กดเข้ามาครับคัดลอกเอฟเฟกต์นะ คือนี้ไม่ต้องไปใส่ท้ายนะ ถ้าใส่ท้ายแล้วมันจะดูแบบ แปลกๆกดเข้ามาที่ตัวนี้แล้วก็วางเอฟเฟกต์ปึ๊บ เช็ค ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ ใส่ทุกเฟรมยกเว้น3ตัวนี้ ยกเว้น3ตัวนี้นะห้ามใส่ นี่เปิด นี่ ใส่ไป โอเค จากนั้นดูนะว่ามันตรงจังหวะหรือเปล่า อย่าลืมใส่ด้านล่างเนี่ยอย่าลืมใส่นี้ โอเค เดี๋ยวถ้างั้นก็ ทำเหมือนเดิมนะครับกด mark นี่ mark เลื่อน ไปพอประมาณเนาะ ประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ เลื่อนไปจนสุดคลิป โอเคสุดคลิปแล้วก็ใส่เหมือนเดิม ปึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ยังไม่เสร็จยังเหลืออีก3อันนะครับก็จะเป็น3อันนี้เลย แล้วก็กดเข้ามา เหมือนเดิม ให้มันตรงกันด้วยเนาะอย่าลืมอันนี้คือต้องย้ำว่ามันต้องตรงกันด้วยนะ โอเคนะจากไอช่องนี้เสร็จแล้วนะ ก็ มันก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็เราก็จะมาทำไอ้ตัว ไฟนี้ต่อ ปิด ที่เราเปิดนะ มันจะได้ไม่แหลกนะครับ กดเข้าไป เหมือนเดิมนะ คลิก layer หนึ่ง พี่เริ่มจากบวกก่อนนะคือต้องดูด้วยนะว่าเราเริ่มจากบวกจากลบ ประมาณนี้ คือมันต้องดูท่อนด้วยเดี๋ยวต้องเปิดดูท่อนใหม่ว่าท่อนตรงนี้มัน ไปลบหรือบวกนะ เปิดท่อนแรกมา โอเคถูกด้วยนะประมาณนี้ มาร์ค โอเค ก็5จากนั้นก็มาใส่กราฟ ปรับประมาณนี้ นี่ไงประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่จะลอง คัดลอกแล้ววางดูนะมันจะตรงกันหรือเปล่า ไม่ตรงได้ไหม เนี่ยมันจะสลับกันเห็นไหม คือเราต้องทำเองใหม่หมดหรือไม่งั้นก็ขยับท่อนนะครับ ทำอย่างให้ยากนะขยับท่อนอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะตรง อันนี้ก็เหมือนกัน กดมาวาง ดูโอเคตรง ต่อไปก็เหมือนเดิมเข้ามาตรงนี้ ย้ายมันด้วย ประมาณนี้ โอเค ใส่กราฟ วางลูกเปรียบ อันนี้สามารถกดคัดลอกได้นะครับเพราะว่ามันรูปเหมือนกันเนาะแล้วก็ ทุกอย่างเท่ากันหมด ประมาณนี้วาง เดี๋ยวค่อยไปย้ายเอาได้นะเดี๋ยวจะสอนวิธีย้าย โอเค กดมาตรงนี้ วาง อย่างนี้เท่ากันเป๊ะเลยแต่ตรงนี้ไม่เท่ากันได้ไหมคือดูให้ดีๆด้วยนะว่าตรงไหนมันเท่ากันไม่เท่ากัน โอเคกดเข้ามา ขยายให้ใหญ่ๆนะได้ดู ที่ทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะมันจะได้สวยๆหน่อย ลูกค้ารายการยังอยู่ไหมโอเค แล้วก็พีเลเยอร์
I think I'm in love,
ต้องเพิ่ม
too often. I can't play these games, think I'm switching up the offense.
เป็น -15
See me in LA,
โอเค
I be moving cautious. I can't feel no pain, rolling up, I'm so exhausted.
ใส่กราฟ
I be so exhausted.
อันนี้ก็เหมือนกัน
Whoa, oh, oh, oh,
พอจากนั้นเสร็จ
I be so exhausted.
ก็ลองดูนะ
Whoa,
นี่
oh, oh, oh.
ได้ประมาณนี้นะต่อไปเรามาใส่สีใส่ลุงนะ นี่กดเข้าไป แล้วก็ใส่ลุงมา จะได้ประมาณนี้จากนั้นเราก็ขยายมันเล็กอย่างนี้ แล้วก็ใส่เฟดเลื่อนเข้าไป เอาสัก 15ก็ได้5ก็กำลังดี ประมาณนี้ มันก็จะเป็นสีสายรุ้งนะ ส่วนตรงนี้ถ้าอยากให้มันสวยนะครับ ก็กดมา ทำซ้ำเหมือนกัน กดมาใส่สี นี่ กด นี่ปุ๊บ ไปสัก3จากนั้นก็กดเข้ามาที่ ย้ายและแปลงแล้วก็เพิ่มขนาดให้มันเห็นเป็นสีหน่อย ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ทำซ้ำ โอเค มาร์กแรกดึงไว้ด้านหน้า แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน ดึงไว้ด้านหลัง กดออกเฟรมขยาย โอเค ถ้าใครไม่ชอบสีสายรุ้งก็สามารถเปลี่ยนสีมันได้นะ ก็กดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็สีนะนี่ที่เป็นสีแดงเฉยๆ แบบไม่ขยับ ก็ทำได้ครับนี่ประมาณนี้ แต่ส่วนตัวพี่ชอบแบบสายรุ้งอะ สวยกว่านะ โอเค ดึงไป ปุ๊บประมาณนี้ ถ้าอยากให้มันแบบว่าดูแบบให้มันแบบหายอย่างนี้นะ อันนี้คือเสริมนิดนึง มันก็จะต้องเลื่อนมาประมาณนี้นิดนึงนะโอเคแล้วก็เลื่อนมา แล้วก็กด mark 1 mark 2 mark 1นี่ก็คือดันขึ้นไปข้างบน พอลงมาก็นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเพิ่มความแบบ ความสวยนิดนึงก็ยังดีนะชึบนี่ก็ดึง แล้วก็มาท้ายคลิปเหมือนกัน เลื่อนมานิดนึง กดมาเหมือนเดิมนะ ดึงงานออก กดมาอย่าให้มันทับกันนะครับมากันนี้ต้องมาคนละอันนะ นี่ ตรงนี้มา ดึงขึ้นไป โอเค ก็ใส่กราฟดันขึ้นบนอย่างนี้เนาะ ที่พยายามทำให้มันสุดนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูนะ ก็ทำทุกอันนะเดี๋ยววันนี้คือพี่ขอทำแค่นี้นะเพราะมัน คลิปมันจะยาวเกินนะครับ นี่ครับปรับเป็นภาพ ส่วนเวลาจบท้ายคลิปก็เข้ามา ตรงนี้ เลื่อนให้ประมาณนี้แล้วก็ กดมาที่จุด3จุดไข่ปลาแล้วก็ เต็มพื้นที่เต็มประกอบปึ๊บ แล้วก็ทาสี อันที่3แล้วอันที่2นี่ กดสีขาวส่วนนี้สีดำ ดึงลงมา แล้วก็กดเข้ามาที่เนี่ย การผสมและความทึบแสงอะไรเนี่ยเข้ามา ก็ปิดแสง ชึบนี่ ก็จะได้มาประมาณนี้นะ โอเค ที่เหลือก็ นะครับ นี่คือจะไม่สอนแล้วกันน้องๆก็ เขารู้ว่าความจริงนะ ตามบวกนะครับ ง่ายๆใส่แค่ประมาณนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะ พี่จะไม่ทิ้งลิงก์ให้นะครับอันนี้คือสอนไปแล้วก็คือต้องหัดตัดกันเองนะ คือจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็ประมาณนี้ โอเคขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ โอเคนะแป๊บนึงนะคือพี่ลืมใส่เอฟเฟกต์อีกอันนึงให้น้องๆนะครับนี่ลืมจริง ก็คือกดเข้ามาที่เจ้าตัวจะเพิ่มนี้ครับก็ขยายเต็มจอ ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนไปประมาณนี้เกือบท้ายสุดนะอย่าท้ายสุดนะ จากนั้นก็กดเข้ามาที่นี้ เอฟเฟกต์ เพิ่มแล้วก็อื่นๆแล้วก็คัดลอกพื้นหลัง ประมาณนี้แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์อันนึง ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ มันอยู่ไหนนะ ใช่เบอร์ขั้นตอนนะขั้นตอน แล้วก็นี่ไง กดเข้ามานะครับเพิ่มมาเลย จากนั้นอันนี้ก็จะเป็นพวก เป็นคล้ายๆกลิ่นหิมะ ประมาณกด บวก เข้าไปนะก็ดึงลงมานะด้านล่างแล้วก็ เลื่อนลงล่างเอ้ยเลื่อนไปหน้าดีกว่าโอเคเลื่อนไปหน้านะ ประมาณนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปรับขนาด อันนี้ไม่ต้องปรับก็ได้นะขนาด ส่วนขนาดอันนี้ก็ มันจะเป็นแบบว่า ลูกหิมะเราอะว่าจะเอาลูกใหญ่ขนาดไหน พี่ก็ประมาณนี้แล้วกัน600โอเค ส่วนขนนี่ก็จะเป็นคล้ายๆออร่านะครับ ออร่าแบบมันจะดูสวยเอาสักประมาณ15ก็พอ ส่วนสีจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่น้องๆเลย พี่เอาสีเหลืองสีทองนะประมาณนี้ ปริมาณนี่ก็แล้วแต่น้องๆว่าจะเยอะจะน้อยนะ ถ้าจะให้สีสวยก็ประมาณสัก14กำลังดี ความสว่างก็ประมาณนี้ โอเค นี่แล้ว โอเค ก็จะแหลกๆหน่อยนะคือเอฟเฟกต์มันน้อยกว่าที่แล้วนะที่แล้วที่ทำเอฟเฟกต์เยอะกว่านี้นะครับ มันเลยดูไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ ส่วนการกระตุกก็อย่างที่เน้นย้ำว่ากระตุกกันเองนะก็ขอให้โชคดีกับการตัดคลิปนะครับ